สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสัญญาณข่าวดีที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ หรืออะไรที่ดีก็รับกลับไป แต่ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Queen of Swords 10 เหรียญนะคะ เป็นไพ่ Ace of Cups 8 เหรียญ 9 เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ สั้น 3 ดาบ 6 ไม้เท้า Wheel of Fortune แล้วก็ใบสุดท้ายนะเป็นไพ่ World นะคะ เป็นราศีนะที่จะมีความเข้มแข็งนะคะ กล้าคิดกล้าทำนะ กล้าทำในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้นนะ เหมือนคุณจะมีความเก่งนะคะ เก่งในเรื่องของการทำงานนะ เก่งในเรื่องของการจัดการสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะ เจอปัญหาอะไรคุณเอาอยู่นะคะ อาจจะด้วย เจอนะอุปสรรคปัญหานะมามากมาย มีประสบการณ์ชีวิตนะที่มันจะสามารถหล่อหลอมทำให้คุณเข้มแข็งนะในทุกๆวันนี้ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะ มีความเข้มแข็งนะกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำมากกว่าที่ผ่านมานะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เพราะว่าบางสิ่งถ้าเราไม่กล้าทำนะไม่กล้าลงมือทำมันก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะการที่เรา กล้าทำนะในสิ่งที่มันท้าทายขึ้น ก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ หรือกล้าที่จะเริ่มต้นนะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะบางทีแค่เราปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตมันก็จะเปลี่ยนในทางที่ดีมากขึ้น แต่ก็ต้องนะกล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้านะคะนะอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปก็อาจจะต้องนะเซฟความปลอดภัยของตัวเราด้วยนะแต่ถือว่าทิศทางนะจากพลังงานไพ่เป็นไปในทิศทางที่จะช่วยส่งเสริม ทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะด้วยความขยันนะความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนี่แหละนะเหมือนมีความเป็นเลือดนักสู้นับจากนี้ดูเหมือนคุณจะไม่กลัวอะไรอีกต่อไปนะเจอมาเยอะแล้วนะคะมันก็เลยสอนคุณ อะไรต่อมิอะไรมากมายเลยทีเดียวนะเป็นราศีที่มีโอกาสมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเองนะมีไพ่10นะคะ10เหรียญเลยนะบางท่านอาจจะวางแผนนะซื้อทรัพย์สินนะคะอาจจะวางแผนซื้อบ้านคอนโดที่ดินที่อยู่อาศัยนะอสังหาที่เป็นของคุณเองนะด้วยน้ำพักน้ำแรงหรืออาจจะได้มาในรูปแบบของ มรดกตกทอดนะที่สืบทอดนะจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นนะคะก็เป็นทรัพย์สินมีค่านะหรือบางชิ้นเราอาจจะสามารถนำมาต่อยอดนะเพื่อทำในสิ่งที่จะ มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะต้องไป สืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะอาจจะต้อง ใช้ความหนักแน่นนะใช้ความเป็นผู้นำนะในการที่จะ ฟื้นฟูนะกิจการของธุรกิจให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะรวมถึงบางท่านนะชีวิตจะมีครอบครัวคอยดูแลคอย support ก็ได้นะคะนะจะได้ดิบได้ดีก็จากคนในครอบครัวนั่นแหละรวมถึงอาจจะได้รับกำลังใจดีๆจากคนในครอบครัวเหมือนเป็นพลังวิเศษนะคะในยามที่เรารู้สึกท้อนะรู้สึกหมดพลังก็จะมีคนในครอบครัวนี่แหละที่คอยอยู่เคียงข้างนะคอยรักคุณ ส่งเสริมคุณให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะยิ่งมีไพ่ หนึ่งถ้วยนะเป็นถ้วยที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความฝันแล้วก็ความหวังนะคะ เหมือนกับว่าบางสิ่งที่เคยหมดหวังไปแล้วอยู่ๆมันก็มีความหวังนะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไพ่กำลังสื่อว่าไม่มีอะไรที่มัน เป็นไปไม่ได้นะถ้าเรามีความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจสักอย่างนะคะแล้วก็เป็นราศีที่สามารถทำตามความฝันนะทำตามสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังให้ประสบความสำเร็จได้นะตราบใดที่เรายังไม่ละความพยายามนะไม่ล้มเลิกความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้สำหรับใครที่ทำอาชีพนะคะ ที่เกี่ยวกับของกินของใช้นะของอุปโภคบริโภคอาจจะขายอาหารนะเปิดร้านอาหารหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะเกี่ยวกับที่พักโรงแรมบังกะโลรีสอร์ทต่างๆนะก็จะประสบความสำเร็จโดดเด่นดีมากๆหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหานะคะอาจจะเป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินคอนโดหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างนะขายเฟอร์นิเจอร์หรือออกแบบตกแต่งภายใน นะเกี่ยวกับบ้านก็จะโดดเด่นนะประสบความสำเร็จดีมากๆจะมีงานนะมาป้อนคุณค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะงานอาจจะเยอะหน่อยนะคะแต่ก็จะนำมาซึ่งเงินทองนะ8เหรียญนะคะนะจะได้เงินจากความขยันจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะถ้าอยากได้เงินเยอะๆก็ต้องขยันเข้าไว้นะถ้าขี้เกียจนี้จบเลยนะคะนะคนขี้เกียจมันก็คงจะชีวิตนะมันจะลำบากแน่นอนแหละอย่างน้อยๆนะแม้ว่าความขยันนะความเพียรพยายามของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้การันตีว่าเราจะต้องร่ำรวยมีเงินทองเป็นเศรษฐีนะอย่างน้อยก็ไม่ทำให้เราลำบากก็จะมีกินมีใช้ไปตลอดเลยนะคะก็ขอให้ขยันนะทำมาหากินต่อไปเคยขยันอย่างไรก็ขอให้ขยันนะอย่างนั้นต่อไปมันอาจจะเหนื่อยนะคะช่วงนี้นะเหนื่อยขึ้นแต่ผลตอบแทนที่ได้รับนะมันคุ้มค่าทำให้คุณหายเหนื่อยได้เลยแหละนะคะแล้วยิ่งเนี่ยพลังงานจากไพ่นะที่เปิดมาค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะก็เป็นช่วงที่ยิ่งทำนะก็จะยิ่งได้นะถ้ายิ่งขยันก็จะยิ่งรวยด้วยรวมถึงมี9เหรียญนะคะการเงินนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างนะเฟื่องฟูร่ำซ้ำดีมากๆเลยนะคะก็อาจจะเผลอแหละนะใช้จ่ายเงินเกินตัวตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยพอเรามีแบบเหมือนเงินมันได้มาเราอาจจะขาดสตินะใช้จ่ายเงินเกินตัวตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะก็เข้าใจแหละว่ามันก็ต้องมี กิเลสความอยากได้อยากมีบ้างนะคะนะของสวยๆงามๆยิ่งเป็นคุณผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยนะคะนะเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอางนะมีเต็มโต๊ะเต็มตู้ไว้หมดเลยนะคะก็ยังไงเพลาๆลงบ้างนะเกี่ยวกับความสวยความงามเพราะว่ามีเกณฑ์อาจจะต้องใช้เงินไปกับ ภายในตัวคุณนะคะอาจจะด้วย มีการทำสวยทำหล่อก็ได้นะเพื่อ เพิ่มบุคลิกภาพนะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานะก็เอาแบบพอดีพอดีก็พอนะคะอย่าเยอะเกินไปนะก็เซฟนะเงินของเราด้วยก็อาจจะมีเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวไปบ้างก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะแต่โดยรวมแล้วนะเรื่องการเงินก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินจากแดนไกลนะได้เงินจากการเดินทางหรือบางท่านทำงานแล้วรับผลตอบแทนเป็นเงินสกุลต่างประเทศก็ได้นะบางท่านอาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศไปเรียนนะก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นหรืออาจจะไปเที่ยวก็ได้นะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตามันก็เป็นการได้ไป รับพลังงานดีๆนะได้มีความรู้สึกดีๆกลับมานะจะได้มีแรงมาทำงานอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไกลแต่ว่าเป็นการเดินทางที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะความก้าวหน้าเงินทองแล้วก็ ความสุขนะเป็นการเดินทางที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะในระหว่างการเดินทางก็ได้นะคะแต่ก็ต้องนะเซฟความปลอดภัยเพราะว่ามีไพ่ สามดาบด้วยนะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ ปัญหาสุขภาพหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มัน เป็นเพราะ ความประมาทเลินเล่อของตัวเราเองก็ได้นะบางทีก็อะไรที่ เล็กๆน้อยๆนะเราก็ต้องระมัดระวังตัวนะมันประมาทไม่ได้เลยนะคะอุบัติเหตุนี่มันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะเพียงแต่ไพ่ขึ้นมาเตือนเฉยๆนะคะถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็โอเคแหละนะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็สามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้แล้วก็ที่สำคัญเลยมีสตินะคะกับการดำเนินชีวิตนะก็จะทำให้เรา ไม่เจอนะเรื่องแย่ๆก็ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่ออีกหนึ่งเรื่องก็คือการที่เราจะทำอะไรก็ตามนะทำงานหรือทำภารกิจอะไรก็ตาม พยายามอย่ากดดันตัวเองนะคะทำเต็มที่นะสุดความสามารถได้เท่าไหร่เท่านั้นถ้าเรากดดันตัวเองอ่ะมันก็พลอยทำให้ผลงานมันออกมาไม่ดีจริงๆอ่ะคุณเป็นคนเก่งนะแต่พอเราทำแบบกดดันตัวเองมันก็พลอยทำให้ผลงานมันออกมาไม่ดีใครกดดันเราอ่ะช่างเขานะเราไม่สามารถไปห้ามเขาได้แต่ตัวเราเนี่ยนะอย่ากดดันตัวเองแต่เราก็ต้องทำเต็มที่นะคะสุดความสามารถนะก็ผลงานออกมาอย่างไรเราก็ต้องน้อมรับถ้าออกมาดีก็เป็นกำลังใจแต่ว่าถ้ามันออกมาไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้นะก็มองว่ามันเป็นประสบการณ์นะเป็นประสบการณ์ดีเยี่ยมที่มันไม่ได้หาซื้อที่ไหนนอกจากที่จะเจอด้วยตัวของคุณเองและประสบการณ์ในครั้งนี้แหละที่จะทำให้คุณนำไปเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะไปปรับใช้แล้วก็ได้เจอความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะกว่าที่คุณจะคว้าชัยชนะมันอาจจะต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคบ้างนะเหมือนนักรบก่อนที่จะได้รับชัยชนะก็ต้องมีบาดแผลนะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องฝ่าฟันมันถึงจะประสบความสำเร็จได้มันสำเร็จนะคะเพียงแต่ว่าเราอย่าท้อนะอย่าล้มเลิกความตั้งใจมีเป้าหมายอะไรก็นะขอให้ทำเต็มที่สุดความสามารถนะเชื่อเลยว่าความสำเร็จนั้นก็จะเป็นของคุณได้แล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะคะเนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตามันกำลังหมุนเวียนนะสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณจากชีวิตที่อาจจะเจอปัญหาอุปสรรคในตอนนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็พลิกกลับมาดีมากยิ่งขึ้นนะกำลังสื่อว่า หากคุณกำลังทุกข์ใจเครียดกดดันนะกับเรื่องราวอะไรก็ตามจงเชื่อเลยว่าเดี๋ยวมันกำลังจะผ่านไปนะปัญหาที่คุณเจอมันกำลังคลี่คลายเพียงแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยความอดทนหน่อยนะคะนะหรือบางท่านชีวิตดูดีมีความสุขก็อย่าประมาทนะชีวิตของเรามันมีขึ้นมีลงเสมอนะคะยามขึ้นนะอย่าเหลิงยามลงเราก็อย่าท้อทางที่ดีเราก็ต้อง พยายามนะคะเข้าใจนะความเป็นจริงบนโลกใบนี้แล้วก็ปล่อยวางนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเข้าใจนะในเรื่องของ การเกิดนะหรือการสูญเสียอะไรต่างๆนะคะนะถ้าคุณเข้าใจใน เกี่ยวกับสิ่งนี้มันก็จะทำให้เราไม่เครียดแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตได้มากยิ่งขึ้นนะก็คือใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะเป็นดีที่สุดนะคะแล้วก็มีไพ่นะ World ด้วยนะคะก็การันตีเนี่ยมีไพ่ทั้ง World ทั้ง Sun เลยนะคะเป็นไพ่ต่างประเทศที่ดีมากๆนะต้องมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแหละนะถ้าไม่ทำงานไม่ไปเที่ยวก็อาจจะถ้าเป็นคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่อยู่ไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะนะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็หากันเจอนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอรักจากแดนไกลหรืออาจจะมีเพื่อนนะคะเป็นเพื่อน หรือมิตรภาพดีๆที่เกิดกับเพื่อนที่อยู่ไกลกันก็ได้นะหรืออาจจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะข่าวดีที่คุณรอคอยก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะนะก็ถือว่าเป็นสัญญาณข่าวดีหลายเรื่องเลยนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยนะทำดีย่อมได้ดีเสมอหากทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะดังนั้นนะเราก็ทำแต่ความดีไว้จะดีกว่านะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ